พี่เอ๋
พี่ว่านะ
กำลังทำอะไรอยู่พี่
มืดอีกสักสองรอบนะ
กำลังทำจุดไฟถ่านไฟเก่า
<laughs> อย่างนั้นกันเลยทีเดียว
ได้ก็เก่งแล้วว่า
ทำได้มันจะบานมากเลย
วางเพลิง
มือไม่เสมอ
อืม
ไอ้กระเป๋ามันหักมันอะไรแล้วก็ถักมันพอ มันเก่งนะแบบอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้แบบว่าประดิษฐ์อย่างเงี้ย เหมือนเป็น ไอ้ตัวตุ๊กตาก็ทำโอ้โห
ทั้งสามคนกำลัง เล่นกับของเล่น
สามคนเนี่ย
เทคโนโลยีที่
มาธรรมชาติ
ไฮเทคมากตอนนี้ พี่อ้อกำลังทำอะไรอยู่
พี่กำลังจะเลี้ยงปลา
อ๋อ
เล่นเกม
แล้วพี่น้องนะครับกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
ไปขโมยปลา
เดี๋ยวเสร็จแล้วปลามจะอยู่ตรงเตานั้นใช่ไหมเนี่ย
สุนิสาทำอะไรอยู่ครับ
ทอดปลา
ทอดปลา
ที่เหลือทำอะไรคะ รอกินปลา
ปิดเตา
ดูมันจะเล็กกว่านี้
อาจารย์เพิ่มไหมจะได้พักตังค์ ถ่าน
เดี๋ยวไออุ่นก็เอาไม้เอา
เพราะที่เราจะปิ้งได้เนี่ยก็จะมีลูกชิ้นอยู่ถุงกระต้องหนึ่งหมู ไม่เยอะไม่เยอะ
ที่จะปลาหมึกปิ้งป่ะคะ
เบคอนเหรอ
อุ่นกระดูก แต่ถ้าอุ่นตะแกรงมันจะใหญ่ไม่ไหวมันหล่น
ไม่ต้องอุ่นหรอกค่ะ
ไอ้ส่วนนึงแกกลัวเดี๋ยวไม่มีไออุ่น ไอ้ท็อปจัดไออุ่นนี่
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาเดี๋ยวเสียบลูกชิ้นได้ไหม
ไม่ได้เราทำเดี๋ยวก่อนพี่อย่าเพิ่ง
อะไรวะ
ขอเลี้ยงปลา
ตายให้ตายไป
ขอปลาป่วยตัวจบแล้วเนี่ย
อย่าแย่งหน้าที่เขา ไม่ได้เขาอาสา
ได้แล้วจบ quest
ชิ้นหมูลูกชิ้นปลาเนี่ย
ยังไม่ซีเรียส
เรียบร้อยโอเค ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
ทำไมถึงรอดตายพี่
เพราะว่าเรามีไฟแล้ว
หมดไฟซะแล้ว
มีไฟนี่ถึงจะคู่ช้าหน่อยแต่ก็โอเคนะ
เอามาใกล้ๆเราอ๋อเดี๋ยวปิ้ง
มันจับไม่ได้
มือปิ้ง
มือปิ้ง
ไม่รู้ว่าอร่อยจริงเปล่าเขาโฆษณาว่า
อย่าลืมนะเรามีเผือกมีมันต้อง3 ถุง
อ๋องั้นก็ น่าจะได้นะค่อยๆระดม
ข้างใต้ด้วยเหรอ
ไม่ข้างบนเนี่ยข้างใต้ใส่ไม่ได้
ไม่เขามีป้ายบอกว่าไม่เป็น
ถ่ายชิ้นให้ครบนะ
นี่ใช่ปะครับถูกต้องครับใช่ไม่ให้มันไหลออก
แจ๊
อ๋อ ให้โชว์ให้โชว์
ครับเอารสชาติอะ
แต่ถ้าต้มมันแบบ100%เลย
100%เนี่ย
ต้องไม่ต้องทิ้งเลย
แต่กลิ่นหอมมันไม่ค่อยได้
เราย่างไส้อั่วดีกว่าร้อนๆจะได้อร่อย
มันมีตะเกียบอยู่อันหนึ่ง
อุ้ยเบียร์มาจากไหน เป็นข้าง
พี่นาด
พี่นาพี่นา
โทษทีผมบอกเสียงต่ำไปหน่อย
ที่คนที่หน้า
พี่ไม่ใช่ ยาฆ่าเหานะ
ข้าวเหนียวเพียบเลย
เต็มมันย่อมจากอะไร
มีเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวไหม
โอ้ยใช้ได้ได้ครับไหนลองเอา
ใช้ตามีตามี
ลองเอามา ลองสักหน่อยอ่ะ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาลูกชิ้นใช่ไหม
นั่นไปไม่มันยังไม่ทานไม่หมดเลย
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวลูกชิ้นมันจะดำมันใช่อะไรพอพัดแล้วอะ
ไม่เป็นไรเรามีเยอะ
งั้นเรากินอย่างนี้ดีกว่านะ
มาใส่เข้าไปเยอะ
ต้องไปทดสอบ
ไปสอบสักไม้
นั่นแหละเอาปลาหมึก
ว่าเนี่ย
เอาหมึกไปสักตัว อย่าเพิ่งเอาลูกชิ้นเลย
ที่หน้ามีเหลือแล้วนะนี่เหลือสองลูกเอาไหมลูกนึง
เอามาลูกนึงแล้ว
ให้เอาสเปรย์กันยุงมาด้วยเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะว่ามันมีอันตรายหรือเปล่า
เฮ้ยดิบน้ำกินได้เหรอ
มันสุกแล้ว
จริงเหรอ
ใช่มันต้มมาก่อน
มันลวก
มันลวกแล้ว
ดูสายตาแต่ละคน
จริงมันกินได้
ปิ้งก็ได้นะ
เอาปิ้งลูกนึงมา
เออเป็นไม้แถมนี่นี่
อ๋อมีไม้แถม
มีไม้แถมโห
พอมาครับพี่ครับ
เดี๋ยวได้คีบผ่านไงไอ้กับไอ้ที่
อ่ะเรียบร้อยอันนี้มีห้าพิเศษ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหาฟิน
ขยะปะคะ
ถุงยางถุงยาง
นี่ก็เป็นถุงขยะ
มีหลายถุงขยะเนาะ
เท่าไหร่นะนี่100
12 ไม้
200อ่ะ
ไม้หนึ่ง
ใครที่บอกว่าอยากได้ตะเกียบนะเอาเนี่ยไปอะแดปเอา บานเลย
เข้าใจไปแล้ว
เอาสูตรอันหัวอัน
มันพลิกไม่ได้ฮะอย่างนี้เราจับตัวนี้พลิกนี้
นี่
เดี๋ยวหนวด
โอ้นวัตกรรม
ได้แล้วหนึ่งตัว
แล้วก็พลิกอย่างนี้
ลอง sample
ใส่ขาไม้เลย
เดี๋ยวนั่นให้เดี๋ยวพลิกให้พี่ไปเสียบมา
เพราะไม้เราเยอะเราไม่ต้องห่วงไม้แล้วเราไม่ร้อนด้วย
test หน่อย
ให้ดม
ให้ดมมา ให้ดมมา
ได้ยัง ได้ยังอ่ะโอเคเดี๋ยวรอทุกคนพร้อมกัน
กินเลยกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอกินพร้อมกันเอาไว้ใส่
ได้กินไปเลยมันต้องร้อนๆถึงอร่อยอ่ะ
กินไปเลย
กินกินนะ
กินเลย ไม่กินกินนะ
ไม่กินกินนะ
เดี๋ยวจองหนวดจองหนวดเหรอ
ตัวนี้เดี๋ยวไม่สุกเอาตัวนี้ใกล้
อ๋อเดี๋ยวนะไม่กินถ้วยใช่ไหมใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาหมึกเนาะบอกน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
พี่สาลงมือปิ้งปลาหมึกเองเลย
เป็นไง
ไม่ใช้ได้ได้เดี๋ยวใช้ได้
ให้เดี๋ยวต้องไปบดด้วยนะไปบด
ใหญ่เหมือนกัน
ให้ยาว
ไม่มีเครื่องบดนะพี่
ขวดไงขวดน้ำเล็กก็เหนียว
หมึก แบ่งคนละหน่อย
ว้ายมันจะไหม้ไหม
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
พี่กดเหนียวป่ะ
ดีครับ
สวดยอด
มันยังไม่ค่อยสุก
มันไฟมันแรงต้องแฟนอ่อนจะ
มันไม่สุกนะมันไหม้แล้วนะ
อันนี้ไหม้อะ
แต่ยังสุกไม่ค่อยทั่วตัว
สูงๆก็ได้
เตาติดข้างเดียวข้างนึงไม่ติด
ไม่คือเราพย
จริง
มีอะไรพอไหมก่อนที่ร้านจะปิดแต่คงไม่ปิดอ่ะเขาไม่ปิดเลย
ชุดใหญ่เลย
เดี๋ยวไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเปิดคอนเสิร์ตที่
ปิ้งหมดไหม
ดอยอินนะครับ
ปิ้งหมดเลยเนาะ
กับเพลงอะไรครับ
เที่ยวทำไมครับ
เขาบอกว่าหมดอ่ะ
มันเหลือสอง
ร้องได้ไหม
ร้องเลย ร้องไม่ได้
เที่ยวไปตามตัว ไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ยา ไม่ตั้งกับเพียงคำเอาตัวชนะและเดินต่อไป เธอสอกหา ฟ้าคงครอบสายลมคงหลอก ไม่ใช่ถ่ายไปถ่ายไปเจ้าหน้าที่มาจับตัวเป็นหลักฐาน บอกแล้วไงว่าห้ามส่งเสียงดัง
เปิดเลยไหม
จุดไว้ไม่เป็นไร
นี่มาแล้วใช้สักหน่อย
ตั้งไว้ก่อนยังไม่จุดไม่เป็นไรตั้งไว้ก่อนนะ
เอาไม้ได้ไหมอ่ะพี่ต๊อกไม้ได้ไหมอ่ะ
ไม้ทำไม
เอามาทำไมเลย
ตั้งบนไม้
อ๋อไม้มันไม่ราบ
เอ้า
ไม้มันไม่เรียบ
เอาบนนี้ก็ได้ครับ
แม่
เออ
ถ้าทางจะอยู่เรียบนะ
พี่อยากกินลูกชิ้นพิเศษป่ะเดี๋ยวเสียบปิ้ง
ไม่มีคนเถียงเลยมีแต่คนส่งเสริมหน้าทางจะอยู่นี่เหรอ
คิดว่าน่าจะเสถียรภาพฐานมั่นคง
เอานี้เราออกมาเนาะ
นี่ก็อยู่แล้ว เราจะมีแสงไฟที่
5:30
ดี กลาง พอเริ่มหลังจาก2 ชั่วโมงแล้วความสวยมันจะแค่ลดลงลดลงลดลง
คือตอนเช้าใช่ไหม แต่เราจะไปนอนตั้งแต่เย็น
เช้าตื่นเลยที่อ่ะ
แล้วเรากลับกี่โมง
อยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ใช่
ขึ้นอยู่ว่าอยากท่องเที่ยวกี่โมง
โอ้ย
ออกจากนั่นสัก10 โมงเนาะ
มีเทียนป่ะขอเทียน
ออกเร็วไปเปล่า
เร็วเหรอ
เดียวในหัวใจฉัน
เดี๋ยวลง
รักพาเรามาไกล
เดี๋ยวต้องกินแป้ง
ใจไม่ เธอมีคนใช่ก่อนฉัน รู้ทันมาสายทุกอย่าง
จำคอร์ดไม่ได้
เก็บซ่อนความในความเหงาในเงาความผิด
มันแปลก
จากเรื่องราวสิ่ง
เรียนได้รสชาติหน่อไม้อย่างเดียวนะ หรือมันต้องกินตอนร้อนๆไม่รู้อ่ะ
ยามยิ้ม
เพลงเงินยังเล่นอยู่
ถูเอาหนังสือเพลงมาสามเล่ม เอาหัวหนึ่งดิ
ลมหนาวมา
มีใครจะเอาอะไรไหมจานเหนียวจะต้มมันแล้วนะครับ
แล้ว นี่ต้องเคยลองกันแน่เลย
รอบสุดท้ายแล้วจานเหนียวจะต้มมันแล้วนะครับมีใครจะดื่มอะไรไหม
ก่อนที่จะเปลี่ยนใจไม่ทัน
ไม่น่าจะมีละจัดมัน
เมื่อหา วิทยาลัย
มหิดล
ช่างกว้างใหญ่ สดใสโสภา
เพลงนี้ใครแต่ง พี่ตวงนะ
พลังเพลงครับ
ใครนะ
พลังเพลง
เพลง
เพื่อชีวิต
หลายคน
เด็กรุ่นนี้ฟัง
แรงดน
อะไร
อดทนมา
ก็ยังมีกลุ่ม
กี่คนหนักหนา
ที่
ครับ
พาลุก จน
ดิ้นกันมาชน
ได้ใช้ น้องจ๋า
ฟังเคยฟังแต่โรงเรียนของหนู
น้องมาจากไหน
ใหม่แล้วใหม่แล้ว
เป็นผู้ใด
มหาลัยยังไม่ถึง
ที่ไม่สำคัญ
วันนี้พวกหนีตั้งแต่พฤษภาธมิฬ
จากไปเรียนจากไป
หนีเข้าป่าตั้งแต่14 ตุลา
เพียงแข่งขัน น้องจะฝันยึดมั่นทางสายใด มาเธอ เชิญเธอน้องเข้ามา
โอ้จานเหี่ยวไม่หนาวเนี่ย
ปัญหาสังคมไทย วันเวลาไม่เคยลอย
ตอนนี้ 5:26 ทุกคนตื่นกันหรือยังครับเนี่ย ต๊อบยังทำหน้ามึนๆอยู่ พี่ไก่ก็โอเคแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปซะแล้ว
มาจบ
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับขึ้นรถแล้ว สังเกตว่า <coughs> ทางมันชันมากเลยครับตอนนี้ นี่เป็นระดับจริงนะฮะ รถจะไหลลงเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกหนักตัวมากตอนนี้ เพราะว่าต้องเดินขึ้นทางชันนะครับ ตอนนี้กำลังเรียงคิวกัน
เรียง
ขึ้นรถ
ใช่ค่ะ
พี่ไก่รู้สึกยังไงบ้างเหนื่อยปะผมโคตรเหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยหรอก
เก็บนะก็น้ำพลาสติกไง
โทษครับโทษนะ
ครับ พี่ต๊อกวันนี้กินอะไรดีอ่ะ
วันนี้เหรอ วันนี้กินกะเพรา ผัดพริก
นี่สุริสาแก้วเรา
ไม่ใช่มีแก้วคนอื่น
อยากรู้เลยครับมีพริกน้ำปลาด้วย
แก้วพี่ทั้งนั้น
จำได้
อดไม่อด นะแก้วน้อย2-1แล้วกัน
ไว้อย่างนี้
2 คน 1
เอ๊ะ
นามสกุลอะไร
ชื่ออะไรครับ
อันนบนามสกุลซับรอง
ตอนนี้กำลังเก็บเต็นท์เพื่อที่จะไปไหนนะพี่ไก่
ปางอุ๋ง
อ๋อ เออ
จะไปถ่ายหมา เฮ้ย เขาบอกว่าไปไหนนะพี่ไก่ชี้ใส่ที่หมาแล้วก็มีเสียงปัง
พี่ไก่ไปไหนอะครับ เสียงมาจากคนนี้นี่เอง
นี่มันกินซะอิ่มแปร่
เฮ้ยตามไปเอาเรื่องด้วยอ่ะ เฮ้ย
อะไร
ลุงแกตามไปเอาเรื่องไอ้เด็กคนนั้น
ทำไม
ไม่รู้
มันเป็นไรอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าเขาตามไปเอาเรื่อง
ก็แกหันหน้ามาทางนี้แล้วเด็กนั่นไปแกโวยวาย แกหมุนตัวกลับ
เด็กมันขับรถเก่งเหรอ รถใหญ่
รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ คุยกันยังไม่รู้เรื่องเปล่ามันก็เลยกลับไป
อืม
เอ้ยเขา เรียกมันสิ